ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ประเทศชาติ ประเทศไทยที่ประชาชนคนไทยมีปัญหาความยากจน เป็นหนี้เป็นสิน ประชาชนบางกลุ่ม ต้องไปทำผิดกฎหมาย ส่วนมากก็เพราะปัญหาเหล่านี้เป็นต้น บางครั้งพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้อยากจะทำ แต่เพื่อปากเพื่อท้อง และความไม่เป็นธรรมในสังคม และถูกกดขี่ข่มเหงจากผู้มีอำนาจในสังคม แต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้น ผู้มีอำนาจกลับมาทำผิดกฎหมายเสียเอง โดยที่กฎหมายเอาผิดต่อบุคคลพวกนี้ไม่ได้ และประชาชนชั้นรากหญ้าก็ตกเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจของผู้ถือกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการหนึ่ง โดยไม่รู้เกี่ยวกับกฎหมายหนึ่ง โดนขูดรีดหนึ่งเป็นต้น ฉะนั้นผลกระทบต่อภาครวมจนถึงปัจจุบันนี้ ตราบใดประเทศไทยยังไม่ปฏิรูปหนึ่ง ผู้มีอำนาจไม่ปรับปรุงแก้ไขตนเองหนึ่ง วันนี้และวันข้างหน้า ลูกหลานประชาชนคนไทยคงต้องพบกับสิ่งเลวร้าย และในที่สุดประเทศไทยก็จะไม่เป็นประเทศ คนก็จะไม่เป็นคน สุดท้ายก็แตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่า ดังที่เห็นในปัจจุบัน ประเทศชาติที่เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่มีประเทศไหนมาทำร้าย แต่คนไทยทำร้ายกันเอง หยุดกันเสียทีกับการกระทำเช่นนี้ เพราะเหมือนกับท่านทำร้ายลูกหลาน ทำร้ายตระกูลของตนเอง และที่สำคัญเป็นการทำร้ายประเทศชาติ ถ้าพวกท่านยังไม่หยุด กรรมจะมาหยุดท่านเจ็ดชั่วอายุคน นาฬิกานิพพาน สัจธรรมความจริงแห่งทางสายกลาง ภาคเสียงอ่าน
ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะ เดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและ